สวัสดีครับ พบกับพี่เต๊ไพฑูรย์นะครับ วันนี้มาแบ่งปันในส่วนของ 3 เชื่อ 3 คิด และ 3 ธรรมชาติของธุรกิจ โดยทั่วไปนะครับ ในทุกๆธุรกิจนะครับ วิธีคิด 80 วิธีการแค่ 20 วันนี้ครับต่อให้ท่านมีวิธีการมากมายขนาดไหน แต่วิธีคิดท่านไม่ผ่าน ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เลยอยากมาแบ่งปันในส่วนของวิธีคิด 80% นะครับ เริ่มจาก 3 เชื่อก่อน สิ่งแรกที่ท่านต้องเชื่อก็คือ 1 เชื่อมั่นในตัวบริษัทหรือองค์กรที่ท่านจะร่วมงานด้วยนะครับ ยกตัวอย่างซิมบันสุข ท่านศึกษาข้อมูล ต่างๆนานา ท่านเชื่อในตัวบริษัทหรือยัง ถ้าเชื่อท่านจะใส่แรงและใส่กำลังลงไป นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ ท่านจะไม่ใส่แรงและใส่กำลังลงไปเลย เพราะขาดความเชื่อมั่น เพราะนั้นเชื่อแรกสำคัญนะครับ เราต้องดูว่า ซิมบันสุขคือใคร ฟิลคือใคร บอสเตคือใครนะครับ นี่คือเชื่อแรกที่ท่านต้องศึกษาหาข้อมูล ทุกๆงานครับ ทุกๆธุรกิจ เราต้องศึกษาหาข้อมูลมาก่อนว่า องค์กรหรือบริษัทที่เราจะร่วมงานด้วย มีความเชื่อมั่นเชื่อถือมาก น้อยเพียงใดนะครับอันอยู่ที่ตัวท่านศึกษาหาความรู้นะครับ สำหรับซิมบันสุขวันนี้เรามีความเชื่อมั่นหรือยังเราเชื่อในโครงการซิมบันสุขหรือยังเราเชื่อในฟิลหรือยังเราเชื่อในบอสเตหรือยังถ้าเชื่อเราจะใส่แรงลงไปจริงไม่จริง แต่ถ้าเราไม่เชื่ออะไรเรา เขาเรียกอะไรอ่ะเดินหน้า2ก้าวเดินหลัง3ก้าว จะวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเราเชื่อปั๊บ ปลูกถั่วงอก ปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอก อย่างเงี้ย ถ้าเราเชื่อแบบเนี้ยเราจะใส่แรงลงไปเราจะปลูกมัน เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องเชื่อก็คือ ต้องหาให้เจอว่าสิ่งที่เรากำลังจะร่วมงานด้วยมีความเชื่อมั่นสำหรับตัวเราเพียงใด เพราะมันมีผลต่อการลงแรง กำลัง ความรู้ความสามารถที่เรามี เราจะใส่เต็มที่เพราะอะไรครับเพราะเราเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์จริงๆมันน่าเชื่อถือจริงๆและมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆและประสบความสำเร็จได้จริง นี่คือเชื่อแรกที่ท่านต้องมี คือเชื่อมั่นในตัวบริษัท 2. เชื่อมั่นในระบบของบริษัทหรือระบบของทีม องค์กรของเราเช่น FBO และมีระบบของบริษัทนะครับที่มาเทรนนิ่ง ของโครงการซิมปันสุขมันสามารถ ย้ำนะมันสามารถทำให้คนประสบความสำเร็จได้จริงไหม จับต้องได้จริงไหมมีคนประสบความสำเร็จจริงไหม ด้วยการใช้ระบบของบริษัทและการใช้ระบบของ FBO หรือแม้กระทั่งสังคมบุฟเฟ่ออนไลน์ก็แล้วแต่ มีคนสำเร็จให้เราเห็นจริงๆไหม นี่คือเราต้องเชื่อมั่นในระบบก่อน ว่าฉันเป็น dealer กับซิมปันสุขแล้วเนี่ย ระบบของซิมปันสุขเองหรือ FBO เองหรือสังคมบุฟเฟ่ออนไลน์เอง จะสามารถนำพาตัวเราประสบความสำเร็จได้จริงไหม นี่คือสิ่งที่ทุกท่านต้องหาความเชื่อมั่นให้เจอ ถ้าเห็นจริงจับต้องได้ ลุยแหลก ลุยแหลกไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่คือเชื่อที่สองนะครับและเชื่อที่สามเป็นเชื่อที่สำคัญมากที่สุดในเมื่อท่านเชื่อมั่นในบริษัทแล้วเชื่อมั่นในระบบแล้วว่าพาเราสำเร็จได้จริงและพาคนที่เราไปแนะนำ เราไปขยายสาขามาสำเร็จได้จริงๆสิ่งที่ท่านต้องเชื่อที่สามก็คือท่านต้องเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดใจ ว่าตัวท่านเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้จากโครงการซิมปันสุขด้วยการใช้ระบบและเชื่อมั่นในบริษัท ต่อให้ท่านเชื่อมั่นในบริษัทเท่าไรต่อให้ท่านเชื่อมั่นในระบบเท่าไรแต่วันนี้ท่านบอกว่าตัวเองไม่สามารถประสบความสำเร็จในโครงการซิมปันสุขได้ก็จบครับเปล่าประโยชน์ เชื่อผมไหม เพราะนั้นเชื่อที่สามท่านต้องเชื่อมั่นในตัวเองสุดหัวใจ ว่าท่านคือคนที่จะประสบความสำเร็จในโครงการซิมปันสุขได้อย่างแน่นอน นี่คือสามเชื่อนะครับ โอเคนะเคลียร์ต่อไปครับมาดูสามคิดครับ วิธีการผมบอกแล้ว 20% สามารถปรับเปลี่ยนได้แต่วิธีคิด 80% มีผลต่อความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวิธีคิดสำคัญเป็นอย่างยิ่งวิธีการปรับเปลี่ยนได้ครับ ทำแบบนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จสามารถเปลี่ยนวิธีการได้แต่วิธีคิดของเรา มีส่วนสำคัญอย่างมากในการประสบความสำเร็จ มาดู3คิดแรกครับคิดที่1ท่านต้องคิดว่าธุรกิจนี้เป็นของเรา ไม่ใช่ของคนแนะนำ ไม่ใช่ของ dealer ที่แนะนำท่านมา จะมานั่งนอย คนแนะนำฉันไม่มาบริการไม่มา support อะไรเลยไม่ใช่ท่านคิดผิด เขาคือผู้เปิดโอกาสมีหน้าที่คอยสนับสนุนความสำเร็จของท่านแค่นั้นหมดหน้าที่เขาแล้ว เพราะฉะนั้นท่านต้องคิดให้ได้วันนี้ว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจของเราไม่ใช่ของคนแนะนำ เขามีหน้าที่เปิดโอกาสจบหน้าที่เขาแล้ว เข้าใจตรงกันนะ นี่คือคิดแรกที่ท่านต้องคิดให้ได้ ทุกท่านเคยมีอะไรที่เป็นของตัวเองไหม ที่เป็นของเราเองบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านรู้สึกยังไงกับของของเรา เช่นเดียวกันครับซิมปันสุขคือธุรกิจของท่าน ท่านมีหน้าที่เปิดร้านท่านมีหน้าที่ขยายสาขาท่านมีหน้าที่ทำให้มันเกิดผลกำไร ด้วยตัวท่านเองไม่ใช่คนแนะนำมาช่วยท่าน ให้เกิดผลกำไรคนแนะนำมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและเปิดโอกาสเท่านั้นเอง หมดหน้าที่เขาแล้วครับ ไม่ต้องตีโพยตีพาย ถ้าท่านยังคิดว่าคนแนะนำไม่มา support ไม่มาคอยช่วยเหลืออะไรท่านเลย ท่านกำลัง ใช้วิธีคิดที่ผิดในข้อที่สองคือ ในข้อแรกคือธุรกิจของเรา เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนั้น ใครที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับสามคิด จำเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อการประสบความสำเร็จท่านต้องคิดว่านี่คือธุรกิจของเรา สอง เป็นธุรกิจระยะยาวหลายคนตีโพยตีพายเข้ามาปุ๊บพี่2 เดือน3 เดือนแล้วยังไม่ได้สักคนเลยยังไม่มีรายได้เลยนู่นนี่นั่นแนะนำใครไม่ได้เลย กลับไปดู เป้าหมาย4 มิตินะครับ คำว่าธุรกิจระยะยาวหมายความว่าท่านต้องรู้จักอดทนรอคอยความสำเร็จให้เป็นไม่มีหรอกครับวันหนึ่งที่ท่านจบม.6 แล้วจะต่อปริญญาตรีเข้าไปปีหนึ่งขอสอบแล้วจบปี4เลยได้ไหมไม่มีทางครับ มันมีระยะเวลาของมัน ท่านต้องเรียนปีหนึ่งสอบปีหนึ่งขึ้นปี2ปี3ปี4ท่านถึงจะจบปริญญาตรีครับ ไม่มีที่ไหนเข้าไปแล้วสามารถสอบเทียบจบปริญญาตรีปี4ได้เลยหรอก ปลูกยางยังต้องมีระยะเวลาของมันที่จะได้น้ำยางในวันที่เราปลูกในวันที่เรารดน้ำพรวนดินถางหญ้าตัดหญ้ารดน้ำพรวนดิน นั่นแหละคือการ หล่อเลี้ยงธุรกิจของท่าน อดทนรอคอยความสำเร็จให้เป็น นะครับ ถ้าท่านต้องการ เข้ามาทำปุ๊บเห็นผมรับปั๊บไปซื้อหวยครับ ไปซื้อหวย บ่ายๆรู้เรื่องเลยได้หรือเสีย แต่นี่คือคำว่าธุรกิจทุกคนเข้าใจไหม อดทนรอคอยให้เป็นวันนี้ผมชอบพูดเสมอ ผมบอกว่าทุกคนกำลังปลูกต้นยาง มันรอ7 ปีนะครับ ท่านจะเลือกปลูกถั่วงอกหรือปลูกต้นยาง ปลูกถั่วงอกคือไม่กี่วันก็เก็บขายได้แล้วก็มีเงินกินมีเงินใช้ แต่การปลูกต้นยางคือธุรกิจ อดทนรอคอยได้ไหม5 ปี 7 ปีถึงจะกินน้ำยางได้แต่มันได้กินระยะยาวเข้าใจไหมแต่ปลูกถั่วงอกท่านต้องปลูกทุกวัน มีคนถามผมว่าจะเลือกอะไรผมเลือกทั้งสองอย่าง วันนี้ผมปลูกถั่วงอกไปด้วยเพราะอะไรผมต้องกินต้องใช้ เข้าใจไหม อ่ะปลูกเสร็จปุ๊บ ไม่กี่วัน 3-4 วัน 7 วันขายได้เอาทุนมาปลูกใหม่นี่คือถั่วงอกแต่ต้นยางผมก็รดน้ำพรวนดินไปผมลงไปแล้ว ลงกล้ายางไปแล้ว รดน้ำพรวนดินมันให้มันเจริญเติบโตครบกำหนดมันก็คือกรีดยางได้นี่คือธุรกิจระยะยาวมองให้ออกมองให้เป็น ผมไม่ได้บอกว่าทุกท่านต้องทิ้งงานประจำไม่ได้บอกว่าทุกท่านต้องทิ้งธุรกิจที่ท่านทำอยู่แล้วมาปลูกต้นยางอย่างเดียวเอาอะไรกินล่ะครับ ทุกท่านต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ได้เพราะนั้นมองให้ออกนี่คือธุรกิจระยะยาว รีบเร่งที่จะประสบความสำเร็จได้แต่ต้องอดทนรอคอยให้เป็น เข้าใจตรงกันนะ อ่ะ สามคิดที่3คือธุรกิจนี้คือธุรกิจที่ช่วยเหลือผู้อื่นให้ช่วยเหลือตัวเองได้ ภาษาบ้านๆคือเราไม่ ตกปลาให้เขากินแต่วันนี้เรากำลังจะสอนเขาตกปลา เรากำลังจะสอนเขาตกปลา นะครับวันนี้เราจะตกปลาให้เขากินก็เหมือนข้อแรกที่ผมบอกมันคือธุรกิจของเรานะครับวันนี้คนที่แนะนำท่านมามีหน้าที่ให้คำปรึกษาให้ท่านทำธุรกิจเป็น และส่งต่อความสำเร็จของท่าน รุ่นสู่รุ่นให้เป็นแค่นั้นเอง คนแนะนำท่านไม่ได้หาปลามาให้ท่านกิน แต่คนแนะนำท่านกำลังจะสอนให้ท่าน ตกปลาเป็นหาปลากินเองได้ด้วยตัวเอง ด้วยระบบของบริษัทและของทีม นี่คือ3คิดที่อยากให้ทุกคนนำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ ธุรกิจนี้คือการช่วยเหลือคนที่ตามเรามาเนี่ยให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะวันหนึ่งถ้าไม่มีเรา เขาก็ยังสามารถเจริญเติบโตกับธุรกิจนี้ได้ นึกภาพออกไหมครับ ไม่ตกปลาให้เขากินแต่สอนให้เขาตกปลากินเองได้ นี่คือ3คิด นะครับ โอเคมาดูข้อสุดท้ายครับ3ธรรมชาติของธุรกิจ ธรรมชาติของธุรกิจมีแค่นี้ครับ ทุกคน จากประสบการณ์ที่ผมทำธุรกิจมาหลายรูปแบบ สรุปได้เป็นแบบนี้ครับ ธรรมชาติของธุรกิจมีสรุปมาให้แล้วคือ3ข้อ นะครับ 1. ธรรมชาติของธุรกิจต้องชวนคน เฮ้ยจริงเหรอพี่เต จริงครับ แต่รูปแบบวิธีการชวนต่างกันก็เท่านั้นเอง ยกตัวอย่างตัวผมเองเปิดร้านโทรศัพท์มือถือมา15ปี พี่เต้ผมไม่เห็นพี่เต้ชวนคนเลยมีแต่ลูกค้าวิ่งเข้าร้านมาซ่อมมาซื้อนู่นนี่นั่น ผิดครับท่านเข้าใจผิด ร้านโทรศัพท์มือถือของผมเปิดร้านนะครับ เปิดตู้โชว์เรียงโทรศัพท์เต็มตู้เรียงซิมการ์ดเต็มตู้เรียงอุปกรณ์เรียงเครื่องเต็มตู้เลย และหน้าร้านปักป้ายครับ รับ ซ่อม จำหน่ายซิมการ์ดจำหน่ายเครื่องมือหนึ่งมือสอง นี่คือวิธีการชวนของธุรกิจผมครับ หลายคนมองไม่ออกธุรกิจพี่เต๊ชวนคนด้วยเหรอชวนครับ แต่วิธีการชวนต่างกันครับ นึกภาพออกไหมทุกคน ธรรมชาติของธุรกิจต้องชวนคนครับ อยากรวยต้องชวนคนอยากจนไม่ต้องชวนใคร ร้านข้าวแกงท่านไปร้านก๋วยเตี๋ยวท่านไปถ้าเขาไม่ติดป้ายไม่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวท่านจะกล้าเข้าไปกินไหม เข้าใจไหมฮะ วิธีการชวนมันต่างกันก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นธรรมชาติข้อที่หนึ่งต้องชวนคน ลองไปคิดดูดีๆว่าพี่เตพูดจริงไหม มันต่างกันแค่วิธีการชวนก็เท่านั้นเองว่าเราจะชวนในรูปแบบไหน ค่าย A ค่าย D ค่าย T ชวนคนไหมทุกท่านว่า เพราะนั้นฟิลหรือซิมบันสุก็ไม่แปลกที่จะต้องชวนคน เข้าใจไหมฮะ ทุกคนรู้จักค่าย A ค่าย D ค่าย T ยังไง โฆษณาประชาสัมพันธ์ใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นการชวนคนของเขาคือการใช้ดาราโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เรารู้จักเห็นทุกวันทุกวันทุกวันโฆษณาประชาสัมพันธ์ จนเรารู้สึกว่าดี แล้วก็ไปใช้ของเขา เนี่ยคือการชวนคน แต่วิธีการชวนมันต่างกัน ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้นะนี่คือธรรมชาติของธุรกิจ ไม่มีธุรกิจไหนไม่ชวนคนหรอกครับ นะฮะ เซเว่น ชวนคนด้วยป้าย ด้วยไฟ24 ชั่วโมง ถ้าท่านไม่เห็นป้ายท่านจะเข้าไปไหม ถ้าเซเว่นปิดไฟมืดท่านจะเข้าไปไหม เนี่ยครับวิธีการชวนมันต่างกันก็เท่านั้นเอง โอเคนะเคลียร์นะ2ธรรมชาติของธุรกิจต้องถูกปฏิเสธตลอดเส้นทาง เพราะนั้นใครที่ทำซิมบันสุขมาสักระยะหนึ่งแล้วก็โอ้โห100 คนนี้ถูกปฏิเสธ99 คน ไม่แปลกครับทุกท่าน ถ้าท่านได้ฟังผมในคลิปนี้ท่านจะรู้ว่ามันคือธรรมชาติของธุรกิจ ถูกปฏิเสธตลอดเส้นทางแหละครับ ไม่ว่าธุรกิจใด ไม่ใช่เฉพาะซิมปันสุข ร้านโทรศัพท์มือถือผม ยกตัวอย่าง ผมเปิดร้านโทรศัพท์มือถือปุ๊บ ข้างในตลาดมีอยู่10 กว่าร้าน ผมถูกปฏิเสธวันหนึ่งกี่ร้อยท่านรู้ไหม ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้บอกผม โอ้พี่เต๊ซ่อมแพงอ่ะเดี๋ยวไปซื้อร้านเดี๋ยวไปซ่อมร้านข้างในนะพี่เต๊ละเครื่องรุ่นนี้พี่เต๊ขายแพงกว่าเขาเดี๋ยวไปซื้อร้านข้างในเพียงแต่ว่าเขาไม่แวะมาบอกเท่านั้นเอง ถ้าเขามาเคาะประตูพี่เต๊เครื่องรุ่นนี้ข้างในขายถูกกว่าพี่50 บาทเดี๋ยวผมไปซื้อร้านข้างในนะ เขาแค่ขี่ผ่านไปเฉยๆทุกธุรกิจถูกปฏิเสธตลอดเส้นทางเพียงแต่ว่าเขาไม่บอกคุณก็เท่านั้นเอง แต่ในโครงการซิมบันสุขคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกเฟลรู้สึกไม่ดีรู้สึกเครียดในวันที่เขาปฏิเสธคุณด้วยคำพูดตรงๆหรือปฏิกิริยาตรงๆก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เข้าใจว่าธุรกิจถูกปฏิเสธตลอดเส้นทางเพียงแต่ว่ารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองแต่วันนี้คุณรู้คุณรู้สึกเฟลไง ถ้าฟังผมคลิปนี้คุณจะรู้ว่าธรรมชาติของธุรกิจมันเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทาง อยู่ที่ว่าเรารับรู้หรือไม่รับรู้เท่านั้นเอง วันนี้คุณรู้สึกเฟลจากคำพูดจากการกระทำ ที่เขาสื่อสารออกมาให้คุณรับรู้คุณเลยรู้สึกว่าไม่ชินอ่ะ เข้าใจไหม แต่จริงๆแล้วมันคือถูกปฏิเสธตลอดเวลาตลอดเส้นทางครับ นี่คือธรรมชาติ โอเคนะเคลียร์นะ ข้อสุดท้ายครับ ธรรมชาติของธุรกิจนะ เราจะมั่งคั่งร่ำรวยจากคนไม่รู้จัก หมายความว่าไงพี่เต๊ะ ผมถามตรงๆในวันที่คุณเลือกทำซิมปันสุขมีคนรอบข้างคุณที่เป็นญาติพี่น้องคุณคนที่รักคุณ และคนที่คุณรัก มีกี่คนที่สนับสนุนคุณบ้าง เอาไปคิดดู มีกี่คนที่สนับสนุนคนบ้างคนที่คุณรักคนที่รักคุณ นี่คือญาติพี่น้องคนรู้จัก มีแต่คำพูดเสียดสี ทับถม และมักใช้ถ้อยคำที่รุนแรงด้วยเพราะอะไรสนิทรู้จักไง นี่คือธรรมชาติของธุรกิจ ถ้ามองภาพไม่ออกร้านโทรศัพท์มือถือผม15 ปี ญาติ คนรู้จักเพื่อนใช้บริการคนละไม่เกิน3 ครั้งเท่านั้นเองและต่อบรรลัยไววอดเลย ขอลดนี่นู่นนี่นั่นสิทธิพิเศษมากมายที่เหลือไม่ใช่เลยครับ15 ปีที่ผ่านมา มีญาติพี่น้องคนรู้จักมาใช้บริการคนละไม่เกิน3 ครั้งแค่นั้นเอง ที่เหลือคนไม่รู้จักทั้งนั้นเลย เข้าใจตรงกันนะทุกคน หลายๆคนอาจจะเจอประสบการณ์นักดับฝันนักดับเพลิงก็คือคนรู้จักคนที่เรารักทั้งนั้นแหละคนที่รักเราทั้งนั้นแหละ มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจ มองให้ออกทุกคน ไม่มีโรงแรมใดติดป้ายว่ารับเฉพาะญาติพี่น้องและคนรู้จัก ไม่มีศูนย์บริการใดของค่าย ADT หรือแม้กระทั่ง ร้านโทรศัพท์มือถือของผมติดป้ายว่ารับเฉพาะลูกค้าที่เป็นคนรู้จัก หรือญาติพี่น้องถูกไม่ถูก นี่คือธรรมชาติของธุรกิจมองให้ออกเพราะฉะนั้นใคร ที่จะไปเป็นหอกข้างแคร่ทิ่มแทงคุณใช้ถ้อยคำรุนแรงกับคุณในช่วงแรกปล่อยครับ เพราะเราจะมั่งคั่งร่ำรวยจากคนไม่รู้จักจำข้อที่3ไว้เลยนี่คือธรรมชาติของธุรกิจ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในซิมปันสุข มีคนรู้จักเพียงไม่ถึง 20% ที่เหลือ เป็นคนไม่รู้จักล้วนๆครับ เข้าใจตรงกันนะทุกคน และนี่ก็คือบทสรุปของ3เชื่อ3คิดและ3ธรรมชาติของธุรกิจถ้าทุกคนมีวิธีคิด 80% จาก3เชื่อ3คิด3ธรรมชาติของธุรกิจ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆธุรกิจอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ